สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพาะมหัศจรรย์นะคะ วันนี้นะคะเพาะมหัศจรรย์ก็จะพาเพื่อนๆมานะคะทำน้ำยากันเชื้อรานะคะ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเนี่ยจะมีเชื้อราเกิดขึ้นมากนะคะมาทำลายต้นไม้ที่เราปลูกมาทำลายต้นไม้ที่เรารักนะคะ อาจจะทำให้โคนเน่า อาจจะทำให้รากเน่า อาจจะทำให้เน่าทั้งใบทั้งต้นเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยจะมีความชื้นมากแล้วเชื้อราเนี่ยเขาจะชอบความชื้นนะคะ ดังนั้นก็จะมีวิธีแก้ค่ะง่ายๆ แล้วก็ ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เยอะแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขได้แน่นอนนะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรประหยัดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาน้อยด้วยนะคะ วิธีการทำก็คือเราจะใช้ปูนขาวค่ะ ปูนขาวแบบนี้ นะคะ ปูนขาวซึ่งปูนขาวเนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะคะ ปูนขาวเป็นปูนซีเมนต์สีขาว หรือว่าปูนขาวแบบนี้นะคะ ที่บอกนี่นะคะที่เห็นนะคะ หรือไม่ก็เป็นปูนขาวกินหมาก ซึ่งจะต่างกันนะคะ ซึ่งปูนขาวกินหมากเนี่ยเขาจะทำจากเปลือกหอยนะคะ ปูนขาวกินหมากเนี่ยเขาเอาเปลือกหอยไปป่น เอาไปเผาเนี่ยนะคะ แล้วก็จะได้ปูนมาเป็นสีขาวนะคะ บางครั้งเขาก็จะไม่ใส่สีก็จะเป็นสีขาว แต่ถ้าเกิดว่าเขาใส่สีแล้วก็จะใส่สีแดงเป็นปูนกินหมากอะค่ะ แล้วก็บางที ก็ จะมีปูนอย่างหนึ่งก็คือปูนซีเมนต์สีขาวใช่ไหมคะ แล้วก็ปูนกินหมาก แล้วก็ปูนขาวที่ใช้สำหรับโรยบ่อกุ้งเนี่ยค่ะ ที่เราจะเอามาใช้คือพวกที่โรยบ่อกุ้ง โรยพวกเกี่ยวกับ คอกสัตว์ทั้งหลาย เกี่ยวกับโรงเรือนของปศุสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นคอกบ่อกุ้งบ่อปลาคอกม้าคอกวัวคอกไก่คอกสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็โรยในดินกันเชื้อรา แล้วก็โรยสนามฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือปูนขาวตัวนี้นะคะ ที่กันเชื้อราให้กับเรานะคะ สำหรับปูนขาวตัวนี้จะทำมาจาก หินนะคะทำมาจากหินนะคะ ซึ่งหินตัวนี้เป็นหินปูน เอามาเผาในความร้อนที่สูงนะคะ เมื่อเผาแล้วเขาจะได้จากหินตัวนี้ก็จะได้เป็นปูนขาวนะคะ เรามาดูวิธีการทำนะคะวิธีการทำปูนขาวกำจัดเชื้อราว่าจะทำแบบไหนนะคะ เราอาจจะใช้การเอาปูนขาวแบบอย่างนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ โรยไปข้างๆนะคะ โรยไปข้างๆต้นไม้เลยก็ได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แต่ไม่ต้องโรยเยอะนะคะ เพราะว่าปูนขาวเนี่ยเขามีคุณสมบัติกันเชื้อราก็จริงนะคะ แต่ถ้าเราโรยเยอะเกินไปเนี่ยนะคะ ปูนขาวเขาเป็นด่าง เขาจะไปฆ่าจุลินทรีย์ค่ะไปฆ่าจุลินทรีย์ในดินหมดเลยนะคะทำให้จุลินทรีย์ที่เป็นตัวย่อยพืชทั้งหลาย เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยให้กับพืชเนี่ยเป็นตัวย่อยซากอะไรทั้งหลาย ให้พืชได้ดูดซับเอาสารอาหารเข้าไปได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่าจุลินทรีย์ตายหมด ก็ไม่มีใครจะมาทำให้เปื่อย แล้วก็รากพืชก็เลยดูดเอาสารอาหารเข้าไปไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเราก็ต้องใส่ในปริมาณที่พอดีไม่มากเกินไปแล้วก็น้อยเกินไป ก็เลยจะต้องมีสูตรนะคะ สักนิดนึงในการทำน้ำปูนใสกันเชื้อรานะคะ ซึ่งเราจะสามารถที่จะ ฉีดพ่นได้เลยค่ะ ฉีดพ่นปลายใบ ฉีดพ่นลำต้น ฉีดพ่นในดินให้กับพืชได้หมดเลยนะคะ วิธีการทำก็คือเราก็เอานะคะ ปูนขาวมาประมาณ 1 กิโลนะคะ ปูนขาว 1 กิโลต่อน้ำ 5 ลิตรค่ะ น้ำเปล่า น้ำเปล่านี่ก็ขอให้เป็นน้ำที่แบบว่าเป็นน้ำฝนนะคะ หรือไม่ก็น้ำบาดาลนะคะ น้ำฝนกับน้ำบาดาลที่ไม่มีคลอรีนนะคะ ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้น้ำประปานะคะ ใช้น้ำประปา 5 ลิตรเนี่ย ตั้งทิ้งไว้ 2-3 วันให้น้ำคลอรีน ให้กลิ่นคลอรีนเขาหายไปก่อน แล้วก็สามารถที่จะดมดูได้นะคะ ว่ากลิ่นคลอรีนเขาหายไปแล้ว ก็สามารถที่จะมาทำน้ำปูนขาวได้นะคะ แล้วก็เอาปูนขาว 1 กิโลนะคะ ต่อน้ำ 5 ลิตรเทใส่ลงไปรวมกันเลยค่ะ เคาะนิดนึง นะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็หาที่คนค่ะ คนให้เขาเข้ากัน เมื่อคนให้เขาเข้ากันแล้วนะคะ เราจะหาอะไรมาปิดฝาเขานะคะ เพื่อไม่ให้อะไรมันลงไปนะคะ ไม่ให้อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราหรือสัตว์อื่นๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ลงไปทำให้น้ำเขาไม่นิ่งนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นอันตรายต่อสัตว์เหล่านั้นนะคะ เราจะตั้งทิ้งไว้ 1 วัน 1 คืนนะคะ หาอะไรมาปิดนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ 1 วัน 1 คืนนะคะ พอทิ้งไว้นะคะยายก็ทำไปแล้วชุดหนึ่งนะคะ เมื่อตั้งทิ้งไว้ 1 วัน 1 คืน แล้วเขาก็จะนอนนิ่งแบบนี้ค่ะ เนี่ย อันนี้คือที่ตั้งทิ้งเอาไว้แล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยนะคะ กรอกนะคะ กรอกน้ำปูนใสเนี่ย ใส่เอาไว้นะคะ ใส่เอาไว้ ในอย่างเงี้ยค่ะ ในถังหรือในอะไรก็ได้ภาชนะที่ใส่นะคะ กรอกทิ้งเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปใส่เอาไปรดต้นไม้ต่อกันเชื้อราต่อนะคะ เนี่ยนะคะ กรอกให้เต็มเลยค่ะ แล้วก็เขียนเอาไว้ว่าเป็นน้ำปูนขาวนะคะ เราจะได้รู้ว่าเป็นน้ำปูนใสที่เราจะเอาไปใช้ในการลด บำรุงพืช แก้เชื้อรา แก้รากโคนเน่า แก้ใบเหลือง แก้ใบหงิกใบด่างนะคะ แก้พวกเพลี้ยแมลงต่างๆ แก้หอยทากนะคะ พวกหอยทาก พวกที่เป็นเชื้อรา พวกที่เป็นสัตว์ทั้งหลายที่มากัดกินต้นไม้ของเราเนี่ย เขาจะแพ้ปูนขาวนะคะ วิธีหนึ่งที่กำจัดสัตว์เหล่านั้นก็คือการใช้ปูนขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็ ทีนี้นะคะ เมื่อเวลาเราใช้อ่ะนะคะ ให้เรานะคะ เอาตัวเนี้ยน้ำปูนใสเนี่ยนะคะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ10 ลิตรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะฉีดพ่นนะคะไปได้เลย ฉีดพ่นกับต้นไม้ใบไม้ของเราเนี่ยค่ะ ทั้งหลายเนี่ย ฉีดพ่นแล้วก็ลดไปได้เลยนะคะ ลดได้หมดเลยค่ะ ลดไปได้หมดเลยนะคะ เมื่อทีนี้อันนี้ก็คือวิธีการทำปูนใสอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราให้ใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ หรือ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ1 ลิตรถึง 1 ลิตรครึ่งนะคะ พอเราใส่ไปแล้วเนี่ย เราสามารถละลายนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะ ไอ้นี่ได้เลยค่ะ สามารถที่จะเทราดไปได้เลย แต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่เกิดการหมัก มันไม่ได้ค้างคืนเอาไว้ มันจะอาจจะทำให้แบบว่า สีของต้นไม้เราใบของเขาก็จะเป็นสีขาวเปอะด้วยปูนขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอาจจะเป็นอันตรายมากกว่าที่เราจะเอาสารที่เจือจางไปใส่เขามากกว่านะคะ ทีนี้ ปูนขาวก็มีคุณสมบัติแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใส่มากเกินไปก็อย่างที่บอกนะคะ จุลินทรีย์ในดินเขาก็จะตายหมดนะคะ เมื่อเขาตายหมดก็พืชก็ไม่สามารถที่จะย่อยสลายปุ๋ยได้เองนะคะ ดังนั้นก็ต้องพึ่งจุลินทรีย์นิดนึง ก็ใส่ให้พอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคนต้นมะนาว โคนต้นกล้วยกับกล้วยต่างๆ เป็นพืชประดับไม้ประดับต่างๆ แล้วเป็นพืชอะไรก็ได้นะคะ สามารถที่จะใช้ปูนขาวได้แทบทั้งหมดเลย ต้นทุเรียนก็ได้ ต้นยางพาราก็ได้นะคะ ทีนี้ ในนาข้าวก็ได้ค่ะ ทีนี้ถ้าปูนแดงล่ะ ถ้าปูนแดงก็สามารถกันเชื้อราได้ ก็อย่างที่เราเคยทำนะคะ คือตัดใช่ไหมคะ ตัดกิ่งต้นไม้แล้วก็ป้ายปูนแดงเพื่อที่ให้กันเชื้อราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือปูนแดงเนี่ยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ปูนแดงกินหมากของเราเนี่ยค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปในน้ำนะคะ น้ำประมาณ 1 ลิตร 1 ลิตรครึ่งนะคะ ใส่ลงไปปุ๊บอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือใส่ลงไปแล้วคนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้จนน้ำนอนใส่แล้วตั้งทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ เวลาจะใช้เราก็สามารถใช้เพียวๆได้เลย ก็คือตักน้ำเนี่ยมาใช้เพียวๆได้เลยนะคะ แล้ว ทีนี้เราจะผสมน้ำระหว่าง2อันนี้2ช้อนโต๊ะกับน้ำ10 ลิตรก็ได้ ถ้าเราจะผสมอย่างนั้นก็ได้เหมือนกับปูนขาวอะค่ะ แต่ทีนี้เมื่อเรากรองเอาน้ำใสๆนี้ออกไปแล้วนะคะ เรากรองเอาน้ำใสๆนี้ออกไปแล้ว ปูนแดงเนี่ยที่ยังอยู่เนี่ยนะคะ เราก็สามารถเติมน้ำลงไปอีกได้ค่ะ พอเติมน้ำลงไปแล้วก็สามารถทำอย่างนี้อีกได้หลายครั้งจนกว่า สีน้ำของเขาก็คือจะไม่มีอะไรลอยมาแบบนี้ ก็คือเหมือนกับมันจืดแล้วก็ประมาณสัก 4-5 ครั้งอะค่ะ เขาก็ถึงจะจืดนะคะ เราสามารถ ทำครั้งเดียวนะคะ หมายถึงใช้ปูนแค่2ช้อนโต๊ะ ใช้ปูนช้อนโต๊ะเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ตั้งหลายครั้งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่ประหยัดในการที่จะใช้สิ่งที่มีอยู่นะคะ ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะ แล้วสำหรับปูนแดงเนี่ย เขาก็สามารถที่จะเอาไปล้างผลไม้ได้น้ำปูนใสเนี่ยนะคะสามารถที่จะเอาไปล้างผลไม้เอาไปล้างผักให้กรอบได้นะคะให้แบบว่า กันเชื้อราจากที่แบบว่าจากเชื้อโรคทั้งหลายอะค่ะที่มาติดมากับผักเนี่ยแล้วก็ทำให้ผักกรอบทำให้ผักอร่อยนะคะแถมยังเอาไปนะคะแช่ พวกหัวบอนนะคะทำให้ไม่คันนะคะแช่หัวบอนแช่ฟักทองอะไรเงี้ยทำให้กรอบแข็งแต่ไม่ยุ่ยนะคะกรอบแข็งก็กินอร่อยอะค่ะทำให้กินอร่อยนะคะแล้วก็สีสวยด้วยนะคะอันนี้ก็คือคุณประโยชน์ของเขาก็มีมากมายเลยนะคะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรนะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักเกี่ยวกับปูนแดงกับปูนขาวนะคะแต่ระหว่างถ้าสมมติว่าถ้าซื้อปูนขาวเนี่ย จะหาซื้อได้ที่ไหนซื้อปูนแดงก็อยู่ในแบบที่ในตลาดสดนะคะที่แบบเขาขายหมากขายพลูเนี่ยเราสามารถไปซื้อได้หรือไม่ตามร้านเกี่ยวกับ ร้านเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตรก็สามารถน่าจะหาซื้อได้นะคะปูนขาวเนี่ยก็อยู่ในอุปกรณ์การเกษตรแล้วก็อยู่ที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างก็ได้แต่ทีเนี้ยถ้าเราไปซื้อที่ร้านที่เป็นวัสดุก่อสร้างเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะไปเจอปูนขาวที่เป็นปูนซีเมนต์เราจะรู้ได้ยังไงอะระหว่างปูนขาวที่เป็นปูนซีเมนต์แล้วก็ปูนขาวที่เป็นปูนที่มาใช้โรยเชื้อราน่ะมันก็มีความแตกต่างกันอยู่นะคะโดยที่ให้เราดูตรงที่ว่าเราเนี่ยเอาทั้งสองอย่างเนี่ยถ้าเราได้มานะคะเราได้มาเราพิสูจน์ว่าเอาเขามาแช่น้ำแล้วก็ปล่อยเขาให้แห้งนะคะก็ตักเขาคือเอาเขามาผสมน้ำให้เป็นก้อนนะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งถ้าเราบดแล้วนะคะถ้าเราเอามาบดเขาเวลาเขาแห้งแล้วเนี่ยถ้าเป็นการแตกละเอียดอ่ะก็แสดงว่าเป็นปูนขาวที่สามารถใช้กันเชื้อราได้นะคะแล้วก็กันในบ่อกุ้งบ่อปลาได้แต่ถ้าเกิดว่าเราแช่น้ำแล้วเราเอามาปั้นแล้วก็ทำให้เขาแห้งเนี่ยทุบเท่าไหร่ก็ยังแข็งอยู่ก็แสดงว่าเป็นปูนขาวที่เป็นปูนซีเมนต์ใช้ในการก่อสร้างนะคะตรงนี้ก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะเพื่อนๆก็เลือกใช้เอานะคะตามที่ได้แนะนำไปหรือไม่ก็ศึกษาตรงอื่นอีกด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะยายก็มาขอรีวิวให้เพื่อนๆนะคะอัปเดตให้เพื่อนๆรู้แต่เพียงเท่านี้สำหรับเรื่องของปูนขาวแล้วก็วิธีการใช้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ อยากใช้จริงๆก็ลองดูประโยชน์ลองดูโทษอย่างอื่นด้วยก็ได้ศึกษากับคลิปอื่นอีกก็ได้นะคะวันนี้นะคะยายก็ขอขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณ เพื่อนๆมากๆนะคะที่รับฟังรับชมจนจบนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆถูกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้กับยายก๊อด้วยเพราะมหัศจรรย์นะคะวันนี้เพราะมหัศจรรย์นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขร่ำรวยแข็งแรงปลอดภัยนะคะสวัสดีขอบคุณนะคะเพราะมหัศจรรย์บ๊ายบายลาไปก่อนค่ะ